เอาครับสวัสดีครับผม และตอนนี้นะเรามารับเหล็กกัลวาไนซ์กันก่อนเลยฮะจากนครสวรรค์ ชื่อร้านนะนครสวรรค์ค้าเหล็ก หรือค้าเหล็กนครสวรรค์เราอยู่ด้วยกันมานานมากหลายสิบแพแล้ว ไปดูกันครับสำหรับเหล็กวันนี้ และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือเหล็กจากนครสวรรค์ขาประจำของเรานะครับพอพอ เยอะไปแล้วไอ้ทิศขยับหน้าไป <laughs> ออกไปอีกไปอีกต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้คริสต์มาส เพิ่งตัดด้วย มาเกือบโดนต้นไม้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราก็อยากจะบอกว่าตรงนี้เราจะเป็นทางเดินที่เราจะเข้าไปข้างใน เพราะพื้นที่ตรงนั้นเราสามารถที่จะทำได้ถึง 5 เมตร แต่ความกว้างอยู่ 4 เมตรกว่า เราจะใช้เทคนิคในการต่อประกอบครับ อันนี้ก็เป็นกาวไนท์ขาวแท้นะครับ และขาวกันสนิมด้วยครับ และหนำซ้ำเราจะต้องใช้สีนะครับ เพื่อทำการทาอีกรอบหนึ่งกันสนิมกันเหนียวครับท่านผู้ชมครับ